Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500 และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยช่อง Super Model Networks นะครับข้างๆผมนะครับพี่ปูผู้กำกับนะครับผู้มีชื่อเสียงของเมืองไทยครับสวัสดีครับพี่ปูครับนะครับดีใจนะครับที่พี่ปูเข้ามาร่วมในนะครับสกู๊ปข่าวนะครับของ
ดีครับ
Super Model Network วันนี้เข้ามาสู่การประกวดของ1 โนแอลพี่ปูครับจุดประสงค์ของการประกวดครั้งนี้คืออะไรครับ
อ๋อจุดประสงค์ของร้านหนึ่งโนแอลนะครับก็ต้องการที่นางแบบที่รักสวยรักงามนะครับที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ไหม
ใช่และส่วนทางผมเนี่ยก็จะดูแววเด็กว่าเอ๊ะสามารถเป็นนักแสดงได้ไหม
อืม
แล้วมีดาวเด่นไหมอะไรเงี้ยมองแล้ว
อืม
เป็นยังไง
อืม
บุคลิกแล้วท่าทางนะครับก็จะได้2ต่อนะสำหรับที่จะมาประกวด
ครับ สุดยอดเลยครับพี่ปูครับน้องๆที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่วงการนะครับอีกหนึ่งเวทีที่เรากำลังจะเกิดขึ้นก็คือเวทีของหนึ่งโนแอลแนะนำน้องๆนิดนึงครับว่าน้องๆต้องเตรียมตัวยังไงครับในการประกวดที่นี้เพราะว่ารู้สึกว่าน้องๆเนี่ยนะครับในการประกวดที่นี้เสร็จปุ๊บนะครับจะมีพี่ปูนะครับเป็นผู้ผลักดันเข้าสู่วงการบันเทิงด้วย
อ๋อผมว่าน้องต้องดูแลตัวเองนะครับเรื่องผิวพรรณนะครับเพราะหนึ่งนอแอลเนี่ยจะเน้นเรื่องผิวพรรณนะครับแล้วก็หน้าตาน้องๆอาจจะเป็นผู้โชคดีหนึ่งในนั้นก็ได้
ครับ ครับ
นะครับส่วนเรื่องผิวพรรณแล้วเนี่ยการดูแลแล้วก็ยังไม่พอนะครับ
ครับ อืม
ก็ถ้าเกิดว่าพี่เห็นน้องฉายแสงเงานะครับ
อืม
เรียกว่าวงการบันเทิง
อืม
ไม่จำเป็นว่าต้องสวย
อืม
มีความสามารถมีบุคลิกโดดเด่น
อืม ครับ
ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องที่คิดว่าตัวเองเอ๊ะ
อืม
เราจะเข้าตากรรมการนะอย่าเพิ่งท้อนะครับบางทีผิวพรรณดีหน้าตาดีมีเสน่ห์
ครับ อ่า
ก็ มาได้เลยนะครับ
หมายความว่าน้องๆนะครับควรจะมีความสามารถส่วนตัวมี
ใช่
character ส่วนตัว
ใช่ครับผม
นะครับต้อง acting อย่างเก่งนะครับเพราะว่าพี่ปูเป็นหนึ่งในกรรมการนะครับมือ acting สุดยอดเลยครับด้านนี้
อ๋อ คราวนี้ผมว่าเรื่อง acting เนี่ยมันก็พอสอนได้นะครับถ้าเราเห็นแวว
<laughs> ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องบุคลิกลักษณะเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเห็นแววไว้เห็นแววแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
บุคลิกกับลักษณะเนี่ยมันจะฉายออกมาเลย
อ๋อ
นะครับมันจะโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกออร่าออร่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมาพกความมั่นใจมานะครับรับรองมาที่1นอแอล
ออร่า <laughs> นะครับพี่ปูครับ
แล้วเราจะ ดูกันว่าคุณคือหนึ่งในนั้นหรือเปล่าครับผม
โอ้ถือว่าเป็นเวทีประกวดอีกหนึ่งนะครับการประกวดนะครับที่น้องๆจะมีโอกาสผลักดันตัวเองเข้าสู่วงการบันเทิง
ใช่
โดยผู้มีผู้กำกับระดับอินเตอร์นะครับพี่ปูด้วีย
ครับแล้วก็ยังม ครูนักร้องสอนเพลงแล้วก็มีโอ้โหเยอะแยะเลยครับในงานวันนั้นผมคิดว่าเป็นงานที่แบบว่า
ครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นะครับ
นะครับ
แล้วต้องดูวันนั้นครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนเพราะเราช่วยกันเต็มที่ครับ1โนแอล
รอดู นะครับหนึ่งโนแอลครับนะครับวันนี้ดีใจนะครับที่พี่ปูนะครับผู้กำกับระดับอินเตอร์นะครับเข้ามาสู่สกู๊ปข่าวนะครับของ Super Model Network หวังว่าพี่ปูนะครับคงจะให้เกียรตินะครับกับช่องเรานะครับเข้ามาสู่รายการของเราบ่อยๆ
ครับ ครับผม ครับผม โอเค ครับ
นะครับ
เพราะตอนนี้ผมก็เพิ่ง ปิดกล้องไปเรื่องเสียวสะดุ้ง
ครับ
ยังไงไปดูใน You tube ได้เลยนะครับว่าจะสะดุ้งขนาดไหน
<laughs> แน่นอนครับพี่ปูครับขอบพระคุณมากครับพี่ปูครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับเสียวสะดุ้ง
ครับ ครับ
ครับเร็วๆนี้
ครับพี่ปูครับ
ครับผมครับผม
มีน้องๆ <laughs>
น้องๆ Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500